สบายดีพี่น้องมาสักครู่สักคน มาหับเอาน้องบอลแต่โรงเรียน เรื่องขึ้นนะลูก ซื้อเข็มซื้อก็ได้ไปยิบ แวะซื้อปิ้งไก่พี่น้องห้านแม่ทอนอต ห้านเบอร์สิบนี่แหละห้านเบอร์สิบห้านแม่เฮาค่ะห้านเบอร์สิบว่ะ ทอนอต
เตรียม
ปิ้งไก่ ไปไกลมาไกลก็แวะอุดหนุนแน่นี่สองเท่านี่แม่นแล้วแหละนี่ แน่เมืองหน้าสองเท่านี่แม่นโลดนี่อุดหนุนแน่ซื้อซอยแล้วแน่นี่ โตเท่าไรปิ้งไก่นี่
แปดสิบมีแสนหนึ่งมีแสนซาวแสนห้า
ตัวใหญ่ๆนี่เด้
มีไงแสนห้าเอาแสนสี่ก็ได้ซะว่า
ฮะ
แสนห้าเอาแสนสี่ก็ได้ตัวนี้ละแสน
แสน ไก่ไก่อันนั้นบ่
ไก่ลาบเฮา
ไก่ลาบบ้านเฮาบ่ตัว
อ๋อ เออ แสนสี่บ่ เราลดให้สิบพันพี่น้องเออเอาตัวนั้นแหละตัวใหญ่ๆแหละอ่า อุ่นให้แน่ ก็มีอันปิ้งสิ้นหอกสิ้นแหกปิ้งข้างนอกข้างใน ไก่
ตามเติมมีครบ
ตามเติมก็มีได้พี่น้องเอ้ย อืม เอาใส่กรอกเอามาวะเอาโต้กินปิ้งไก่ก็ได้เนาะโตเนาะ กินปิ้งไก่เอาก็ได้ สบายดีนะลูก อืม ให้เพิ่นอุ่นให้ ทอนอตไปโรงเรียนเนาะ เออมีโต๊ะไหนมีโต๊ะเพิ่ม อ่าโต๊ะยาวก็มี
สั่งก็มี
คันบ่อยากกินอยู่เรือนก็กินอยู่ห้านเนาะ เออ
สบายห้องหน้าห้องใน
ห้องน้ำห้องในก็มีสบายเนาะสะดวกสบาย อ่าห้าน
โอ้สะอาดเบิ่งโลดนี่ เน้นความสะอาดฮะเรา
อ่า เน้นความสะอาดบ่ลงลูกบ่ลงออโต้ดื้อแฮงอะเลย นี่ยังถ้าให้เพิ่นอุ่นให้ร้อนๆปิ้งไก่พี่น้องเลย เออเขาจอดนอกเพิ่นได้จอดรถ รับน้องบอลออโต้ ออโต้ก็ที่แต่อยากแล่นออกไปนอกทางพี่น้องเลยจักสิว่าแนวใด อ่ะดื้อคักขนาดเลย เพิ่นเมื่อยบ่ลูก ฮะ เมื่อยบ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่เพิ่นอัน บ่ได้ถือยาอันไปพอดีเลยกินข้าวแล้วก็กินยา ยาที่อันหมอจัดให้เมื่อวาน เป็นจั่งใดไอคันคอไข้แน่ละติลูก สงสัยเพิ่นจัดยาให้ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่ายาตัวนี้แห้งมันระดับผู้ใหญ่กินเพิ่นว่า เพิ่นจัดให้ พอดีกินข้าวแล้วแล้วก็พอดีข้าวน้ำแล้วแล้วก็มาส่ง มา ส่งเอาแล้วแม่ลูกเจ้าค่ะ เอาแล้วเอาตุกหนึงเอาคนละตุก เออเจ้าจะเอาน้ำหยัง โอชิบ่เออ
ไปเที่ยวไว้ไปกินโรงเรียนมือเฮีย
ฮะ
ไปเที่ยวไปกินโรงเรียน
อยากก็กินแล้วแล้ว จะว่าไปกินโรงเรียนกันแล้วแต่เจ้าลูกเอ้ย แกะเนี่ยแกะเนี่ยว่ะ มาพี่น้องมันมาฮอดเฮือนล่ะปิ้งไก่ ตัวใหญ่ๆไปเลย แล้วก็ตำหมักถั่วมาพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
โอ้ยตัวปี๊ด ขี้มูกก็ย่อย มากินข้าวปิ้งไก่ สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกันเด้อ มาลูก มากินข้าวมา ข้าวปิ้งไก่ข้าวปิ้งไก่ไรนี่นี่ลูก ไก่ไรมากินไก่ไร อืม ทุแล้วลูกเจ้าทุแล้ว อ้ำ จับเอา เอาพี่น้องคลิปนี้อ้นก็สิมาขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามจ้าเพิ่นฝากเงินมาให้พันหนึ่งพี่น้องมาให้ซื้อปิ้งไก่ สู่น้องออโต้ให้น้องออโต้กับน้องบอลกินกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆขอให้เอื้อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอบคุณหลายๆขอบมุกขอบใจ ฝากมาอ้นก็ไปอันเอาเงินแล้วก็ไปเอาน้องบอลก็เลยไปเอาเงินมาแล้วก็ไปซื้อปิ้งไก่เลยพี่น้องเอ้ย ขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าให้อยู่ดีมีแฮง ที่ค่าแขวจ้ะ บ่มีบ่มี เออกินข้าวแขว <laughs> ว้าว อะไรอ่ะ <laughs> กินข้าวแขว มาเลือก ต้นมะถั่วนะมา ถึงนี่ เอาแม่ป้อน ไม่อยากมัน โอ้ อ้ำ อืม อ้ำนี่แม่เห็ดเป็นคำให้บักหลาจับเอา กินลูกกินมันอิ่ม กินแล้วก็กินยากินข้าวได้แล้วก็แม่สิ พักผ่อนจักน้อย แม่ไปส่ง อ้ำ แซ่บบ่บอล อืม อ้ำตัว มัน อืม เผ็ดลูก เด้อ อะไร อืม อืม อืมอืม นี่แม่จกหาลูก กระดูกจะเอ๊ะเอ๊ะ อัน นี่แมวให้นี่แมวให้นี่ นี่ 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 ปิ้งไก่ตัวหนึ่งแสนสี่ ตัวหนึ่งแสนห้าเพิ่นลดให้แสนสี่ บัดคนจ่ายเงินให้เพิ่นเพิ่นลดให้อีกพี่น้องแสนสาม ลดให้สามพัน เอาต้นนั้นอิ่มข้าวแน่แล้วพี่น้องเพราะว่าอ้นป้อนข้าวแล้ว ข้าวกับปิ้งปลา อืม อย่าดื้อหลายเอาต้นก็ดื้อพี่น้อง เออโน่ เอาไปลูกพี่
เดี๋ยวโบมันจะ นั่งก่อน
อิ่มแล้วเนาะ อืม
ใครเนี่ยก็ยังไอไปเมียเนาะแม่เนาะ
อันนี้ดูลูก
ห้องยาแห้งห้องยาแห้งเยอะเยี่ยมันจะมีอ่ะ ธรรมดาที่หาที่ไอทีนี้เป็นธรรมดาธรรมดา
อ่า อืม อืมกินไก่เนาะ อ่ะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าสบายดีพี่น้อง
ได้